สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้ผมอยู่หลักกิโลเมตรที่ 10 นะครับ หน้าโรงเรียนบ้านโพนค้อ ตำบลโพนค้อ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางเส้นนี้มาจากศรีสะเกษ มาจากศรีสะเกษ แล้วไปนี่ ไปทางพี้ไปอำเภอพยุห์นะครับ แล้วก็กันทรลักษ์ไปทางพุ้น สิมีร้านเอื้อยอ้ายเพิ่นตัดผม อ้ายลาวตัดผม แล้วก็เอื้อยลาวต่ำหูกขายเครื่อง ขายพวกผ้าไหมผ้าหยังนะครับ ป้ายเพิ่นหายไปแล้ว มีแล้วกัน เพิ่นมาเบิ่งอันนี้บ่ เข้ามาทางในบ่ เข้ามานี่บ่
เออ จอดหันหลัง
มาต่ำหูก มาต่ำเอง ขายเอง ประหยัดคัก
จับมันผักเลย
มีแต่ผ้าไหมเด้อพี่น้อง งามๆ เลย ผ้า
เวลาเลยเนาะ ตาม
ผ้าแพรไหม อันนี้เป็นซิ่น เสื้อตัดเรียบร้อยก็มีนะครับ สีชมพู เป็นซิ่นไหม มีอันงามๆ ลูกค้าเพิ่นกำลังเข้ามาเบิ่ง
ตรงใดเท่าใดนะ
ตรงละ 1,500 1,800 2,000 นี่
โอ้ย ราคาไม่แพงเท่าไหร่ <laughs> พอฟัง ปกติราคานี่แหละครับ
เออ กินกล้วยอย่างนี้ไง ไปหายาปวดหู มันม่วนได้น่ะ
อยู่ข้างๆ ร้านเพิ่นก็มีรับตัดเสื้อสูทเสื้อหยังเนาะ ช่างใหญ่เพิ่นอยู่ทั้งที่ โอ้ พี่น้อง ผู้ใดอยากตัดเสื้อตัด อันนี้แบบมาตรฐานเลย มาทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ มีร้านอยู่ใกล้เคียงติดกันเลย พอดีลูกค้าเพิ่นเข้าร้านพอดี ข้างๆ จะมีร้านตัดผม ร้านตัดผม ราคากันเองครับ หัวละผู้ชาย ผู้ใหญ่ไหม หัวละ 50 บาท ไม่เกิน 60 บาทครับ ว่าสิมาตัดผม ผมบ่ทันได้ยาวไหม บ่ทันตัดดอก แนะนำร้านนี้เด้อ ผู้ใดอยากได้ผ้าไหมซิ่นไหมดีๆ เพิ่นก็มีช่องยูทูบเป็นของเจ้าของคือกันนี่ เจ้าของร้านก็ได้ บัวคลีจันทสารนะครับ ช่องยูทูบบัวคลีจันทสารเด้อ เข้าไปเบิ่งครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว แวะมาเล่น ที่แรกว่าสิมาตัดผม ไม่เห็นผมเจ้าของสั้นก็เลยบ่ทันตัดดอก ไปก่อนครับ